โอ้แตงโมเนี่ย เจ็บเจ็บมากขนาดนั้นเลยเหรอเจ็บขนาดหาหมอยัง เราต้องเอาพลาสเตอร์ เอาอันนี้มาแปะแบบนี้ไม่สามารถรักษาให้ปกติได้ ใช่แล้วมันก็โคตรเจ็บเลย อาร์ พี จี นั่น มันเจ็บมากก็มันคือ อาร์ พี จี มันก็ต้องเจ็บเป็นธรรมดา เฮ้ยไม่น่าเอา อาร์ พี จี มาเล่นเลย เอาล่ะ คนที่เบียดคือนาย เอ้าเกี่ยวอะไรด้วย กังดายฉันกลางแล้ว แล้วพอ พอด่าฉันกลางแล้วก็โกรธแล้วก็ อาร์ พี จี มันยิงหน้าเอง โอเค ไหน โอ้ เอาล่ะได้ เดี๋ยวจะทำให้รู้ ว่าโกรธของจริงมัน มันมันจะเป็นว่า ถ้าโกรธของจริงมันเป็นยังไง โอเคไหม ฮะ รู้แล้วโกรธของจริงมันเป็นยังไงเออ เพื่อไม่ไหว เออเอาเอาหยุด อาวุธอาวุธอาวุธโคตรแรงเออ โอ้ เต็มไปหมดเลย